สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอ สอง เทคนิคด้วยกัน นั่นก็คือเทคนิคที่ชื่อว่า Data Frame Tool แล้วก็เทคนิคในการ Export Map ค่ะ มาดูเทคนิคแรกกันก่อน เทคนิคที่ชื่อว่า Data Frame Tool นั้นมีประโยชน์ในการหมุนข้อมูลใน Data Frame ให้เป็นทิศทางเดียวกับทิศที่อยู่ในแผนที่ของเราโดยอัตโนมัติ มาดูวิธีการในการทำงานกันค่ะ อันดับแรกเลยจะเห็นว่าเรามีแผนที่อยู่หนึ่งแผนที่ซึ่งอยู่ใน Layout View เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามีทิศที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแผนที่ที่เราได้ทำการ add เข้ามาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการหมุน Data Frame คือเราจะต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Data Frame Tool ค่ะ โดยการคลิกขวาเข้าไปที่บริเวณด้านบน จากนั้นให้เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Data Frame Tool ขึ้นมา เมื่อเราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Data Frame Tool มาแล้ว จะเห็นว่ามีปุ่มที่ใช้ในการหมุน Data Frame อยู่ ก็ให้คลิกที่ปุ่มแรกที่ชื่อว่า Rotate Data Frame ค่ะ เมื่อเราคลิกที่ Rotate Data Frame แล้วให้เข้ามาคลิกในตัว Map ก็กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็หมุนได้ตามองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้เราก็จะทำการหมุนเข้าไปที่องศาหนึ่ง จะเห็นว่าตอนนี้ทิศที่มีอยู่ในแผนที่ของเราถูกหมุนไปตามองศาที่เราได้ทำการหมุนโดยใช้เครื่องมือ Data Frame Tool แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นอกจากนี้แล้วถ้าเราไม่อยากที่จะทำการหมุนเอง เราสามารถมาปรับโดยการใช้การ insert ค่าเข้าไปในช่องนี้ได้เลย เราสามารถเลือกได้จาก drop down list ที่มีอยู่ หรือเราสามารถที่จะทำการใส่ค่าเฉพาะเจาะจงเข้าไปในช่องนี้ได้เลย เพื่อทำการเปลี่ยน หรือว่าทำการหมุน Data Frame ให้กลายไปเป็นองศาที่เราต้องการ หรือองศาที่เรากำหนดค่ะ เมื่อทำการใส่ค่าเข้าไปแล้ว ก็จะเห็นว่า Data Frame ของเรามีการหมุนไปตามองศาที่เราใส่ค่าเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะทำการกลับการหมุน Data Frame ให้กลายมาเป็นรูปเดิม ให้กลายมาเป็นลักษณะเดิม เราสามารถทำงานได้โดยใช้ปุ่มที่ชื่อว่า Clear Rotation ซึ่งจะเป็นการซึ่งจะเป็นการเคลียร์การหมุนทั้งหมดให้ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะเดิมค่ะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการใช้งานที่ชื่อว่า Data Frame Tool ในกรณีที่เราต้องการที่จะทำการหมุนทิศที่อยู่ในแผนที่ให้เป็นองศาเดียวกันกับทิศของ Data Frame จริงๆ ค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้อีกเทคนิคนึง ซึ่งนั่นก็คือการ Export Map เพื่อทำการเปิดข้อมูลแผนที่ที่เราได้สร้างขึ้นมาในซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ arcgis ค่ะ เพื่อความง่ายความคล่องตัวในการทำงานค่ะ วิธีการให้มาที่ไฟล์เมนู แล้วเลือก Export Map เมื่อเราเลือก Export Map แล้วในที่นี้จะถามว่าเราจะจัดเก็บข้อมูลใหม่ของเราไว้ที่ไหน และตั้งชื่อว่าอะไร ในช่องของ Save as Type จะเห็นว่าเมื่อเรากดปุ่ม Drop down list ลงมา เราสามารถมีหลากหลายรูปแบบในการเซฟได้ ไม่ว่าจะเป็นเซฟในลักษณะของไฟล์ภาพก็ดี ยกตัวอย่างเช่น บี เอ็ม พี JPEG หรือเซฟในรูปแบบของเอกสาร อย่างเช่น พี ดี เอฟ ในที่นี้จะขอทำการเซฟแบบ พี ดี เอฟ ค่ะ จากนั้นก็ทำการเซฟและจัดเก็บเข้าไปที่บริเวณที่เราต้องการได้เลย เมื่อเราทำการปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า arcgis ของเรา เราก็จะสามารถทำการเปิดเอกสารแผนที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีโปรแกรม arcgis อยู่ได้ นี่คือความสะดวกและความคล่องตัวในการทำงานกับแผนที่ที่เราได้ทำการออกแบบขึ้นมาค่ะหรือสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นการ zoom to whole page นะคะ ก็คือปุ่มที่อยู่ข้างกับ หนึ่งต่อหนึ่ง เพื่อใช้ในการซูมดูข้อมูลทั้งหมดได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการ สอง วิธีการด้วยกัน นั่นก็คือ rotate dataframe และอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือการ export map ค่ะ สามารถที่จะนำสองเครื่องมือนี้หรือว่า สอง เทคนิคนี้ไปใช้ในการทำงานร่วมกันกับตัว arcgis ของเราได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ